ลองดูครับ อืม อืมโดน อืมอืม อืมโดนเลยโดนเลย โดนเลย ตาย โอ้โหเปียกเลย เรียบร้อยครับ เฮ้ยเปียก ฝั่งนี้ดีกว่า โอ้โหเปียกเลยครับ เกือบจะลงน้ำไปแล้ว เนี่ยครับอยู่ตรงเนี้ย พันพอดีก็สภาพหมายมันเป็น ของหลอดนะครับน้ำใสๆเลย คือผมอาศัยนั่งหลบร่มตีนะครับ แดดมันร้อนครับ ลองตีเฉยๆครับ ใสสวยครับตัวเนี้ย เนี่ยครับ ใสสวยๆเลย ก็คือมันมัน มันติดนิดเดียวนะครับแล้วมันสะบัดหลุดครับ โอ้โหทุลักทุเลเล่นเอาเปียกเลยครับตัวเนี้ย นะครับ กัดเป็นกบยาง S ทู นะครับ บายนานัทโคราชาครับ สีเขียว ไม้เดียวเรียบร้อยเลย น้ำก็ใสๆนะครับเนี่ย ลองก็ลองตีดูครับไม่ได้มีอะไรเสียหาย กับปลาช่อนไซส์นี้ไม้เดียว เรียบร้อย คนก็เรียบร้อยครับเปียก โอเค อ่า เอส ทู ฝากไว้เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับ วัดปลาติดง่ายแน่นอนเหยื่อจากค่ายโคราชาครับ ลุยกันต่อ เอส ทู สื่อโหลด